ช่วง ค่ำของคืนวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนดูครับ บรรยากาศที่นี่ ดูเงียบเหงาไปเลยนะครับ หลังจากที่วันนี้มีฝนตกลงมาทั้งวันนะครับ และการปฏิบัติการตอนนี้ก็เหมือนกับ ทุกส่วนนั้นเหมือน หยุด นะครับ เหมือนหยุดปฏิบัติการทั้งหมดเลย นะจะดูเหมือนกับที่นี่เนี่ยจะเงียบเหงา ปกติเราจะได้ยินเสียง หรือนะ และตอนนี้เราจะเห็นนะครับ ทีมรถบรรทุกเนี่ยจอด เรียงกันนะครับ รถบรรทุกจอดเรียงกันโดยที่แบบ เหมือน นะครับปกติ รถบรรทุกก็คือจะเข้าแถว นะครับ เข้าแถวต่อเพื่อจะ รอรับนะครับเศษ ทั้งปูนหรือเหล็กนะครับ จากรถตัก ซึ่งตอนนี้รถตักก็จอดนิ่ง นะเราเห็นรถตักทั้งหมด รถขุดรถเจาะรถตักทั้งหมดหยุดปฏิบัติการเลย นะทุกคนดู เนี่ยในโซนจุดจอด ซึ่งขณะนี้นะก็ยังมีสายฝน ถ้าเห็นเนี่ยจาก แสงไฟนะครับ ก็จะเห็นว่า ตอนนี้ก็ยังมีฝนตกอยู่ ซึ่งยังฝนยังไม่ได้หยุดนะครับ ตอนนี้ทีมปฏิบัติการเหมือน ทุกส่วนเนี่ย หยุดนิ่งกันหมดเลย เลยทำให้ที่นี่ดู เงียบเหงาไปทันตาเลยนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดู พาทุกท่านไป ดูตรงจุดที่ <coughs> ที่เป็น ตอนนี้จะเห็นว่าทีมของร่วมกตัญญูนะครับ ที่กำลังโยงสายสิญจน์ ทีมร่วมกตัญญูกำลัง ทำการโยงสายสิญจน์จาก จุดเกิดเหตุทั้งหมดและโดยรอบเลย เรา กำลังทำการโยงสายสิญจน์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่จะมี พระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยเก้ารูป มาทำพิธีในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ เจ็ดโมงนะครับพรุ่งนี้วัน อังคารที่สิบสาม นะวันอังคารที่สิบสามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยตอนนี้ เจ้าหน้าที่จัดเตรียมนะครับพิธีลานทำพิธีข้างบนนะครับบนอาคาร และตอนนี้จะเห็นเจ้าหน้าที่ของร่วมกตัญญู กำลังโยงสายสิญจน์ รอบ อาคารนะรอบจุดเกิดเหตุเลยเนี่ย กำลังโยงสายสิญจน์ โยงสายสิญจน์โดยรอบเลยนะครับ วันพรุ่งนี้ส่งใจมา ร่วมพิธีกันนะครับทุกคน